สองสามไปเลย
สวัสดีครับผมกบโปงลางสะออนครับ มาเจอกันอีกแล้วครับกับร้านลานสะออน ซึ่งกำลังจะเปิดเร็วเร็วๆนี้ครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำเมนูแนะนำมาแนะนำเมนูแนะนำ <laughs> มาแนะนำเมนูแนะนำทางร้านของเรานะครับ ผมว่ามีอะไรกันบ้าง หลากหลายเมนูเลยไม่ว่าจะเป็นอ่าตำเมี่ยง ก้อยลาบอะไรต่างๆมีหมดเลยทุกอย่าง แต่วันนี้จะมาแนะนำเมนูแนะนำครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับร้านลาซอนกำลังจะเปิดเร็วนี้ในเร็วๆนี้แล้วกันนะครับผมอ่ะเมนูแรก เมนูแรกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาก่อนอ่ะอันนี้ก่อนเลยเมนูแรก นี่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 เยอะๆเลยเมนูแรกเขาเรียกอะไรครับเนี่ย
เกาเหลา
ภูเขาไฟ
ภูเขาไฟ
<laughs> อันนี้แหละครับเร็วๆดีครับผม
เกาเหลาภูเขาไฟ
เกาเหลาภูเขาไฟครับเกาเหลาภูเขาไฟนี่เบื้องพี่น้องเอ้ยขออยากเอาเล่าแล้วกันเนาะเกาเหลาภูเขาไฟ
มีอะไรบ้างคะ
อ่ามันจะมี มีอย่างไงล่ะ <laughs> มีปูม้า มีแซลมอน มีอ่าปลาหมึก แล้วก็มีกุ้ง นี่เกาเหลาภูเขาไฟครับ เกาเหลาภูเขาไฟครับ เกาเหลาภูเขาไฟจะมีปูม้า มีแซลมอน มี
แซลมอน
มีปลาหมึก
ปลาหมึก
มีกุ้ง
กุ้ง
<laughs> มีถั่ว
ถั่ว
<laughs> ก็รวมๆกันเลยครับ เกาเหลาภูเขาไฟ ขึ้นชื่อเกาเหลาภูเขาไฟต้องพูดถึงความเผ็ดความแซ่บอะไรต่างๆ ตรงนี้เลยแล้วกัน ผมจะมาชิมขออนุญาตชิมก่อนแล้วกันนะครับ ผมขออนุญาตชิมน้ำปลาร้าก่อนแล้วกันนะอันดับแรก
ขอดูไซส์ด้วยนะคะไซส์
ใส่โอใส่ได้ได้ได้
ไซส์อาหารนะคะไม่ใช่ไซส์มนุษย์
อืมอืมจัดจ้าน อันแรกแซลมอน แซลมอน ชิ้นพอคำเลยครับ ชิ้นพอคำพอดี ตักไส้ครับพี่น้องขออนุญาตเบาเล่าแล้วกันเด้อภูเขาไฟอีหลีพี่น้องภูเขาไฟอีหลียังยังบอกเอาหนามมาอีกโอ้สำหรับท่านที่ชอบเผ็ดก็สั่งได้สำหรับท่านที่อ่าไม่ชอบเผ็ดเอาเผ็ดกลางเผ็ดอะไรก็บอกเราได้นะครับผมในในในเมนูต่างๆภูเขาไฟ อันที่สองปูม่าปูม่าครับ นี่ขออยากใส่มือกันครับผมปูม่าครับตอนใหญ่ๆเลยตอนใหญ่ๆเลยครับปูม่าสดๆชิมกับน้ำปลาร้า
เนาะ
เอายับเข้ามายับเข้ามายับเข้ามานี่ครับพี่น้องจิ้มกับน้ำปลาแดกมองนี่มาเป็นกลุ่มมาเป็นหมู่คณะแสบเลย
ไม่ได้
จะฉูนะ <laughs> ดูเลย อ่ะ แล้วกันนี่ปลาหมึก ดูชิ้นครับชิ้นของเขา
ขอหนวด
หนวดหนวดนั่นปลาหมึกเราจะเอาปลาหมึกแต่ปลาหมึกที่เป็นตัวผู้นะครับ
ทำไมอะคะ
เพราะมันมีหนวดแฮ่ <laughs> นี่หนวดปลาหมึกครับมาดูใกล้ๆมา นี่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  เดี๋ยวสิเอิญหลายๆคนมากินน้ำกันเนาะเนาะ นี่หนวดนี่ชิ้นมัน ชิ้นหนวด จัดจ้านสมชื่อภูเขาไฟ กุ้ง กุ้งกับตัวยังไงพี่น้องเนี่ย คุณน่ะ มาใกล้ๆนะมา มาเบิ่งใกล้ๆหน่อย อืม ผมชื่อ เมนูนี้แนะนำมาเป็นกลุ่มแนะนำสั่งทานได้เลยนะครับสำหรับเมนู ตำภูเขาไฟเนาะอืม
เกาเหลาภูเขาไฟ
เกาเหลาภูเขาไฟ เกาเหลาภูเขาไฟ อันต่อไป เอาอย่างเนียนต่อไป
เมี่ยงวะเมี่ยงวะ
เมียงบอกเมียง เดี๋ยวแก้เผ็ดอ่ะ
แก้เผ็ดแก้เผ็ด เอาเอาเอาหมูนะ แก้เผ็ดก่อนนะ
อ่าหมูหมู
ผมอยากเอาเนียงเมียงเอาเมียงเลยเลย
อ่าเอาเมี่ยงกันก็ได้
อ่ะ
เมี่ยง
เมนู
เมี่ยงสะออน
เมนูต่อไปครับผม เมนูต่อไปผมแนะนำสำหรับท่านที่รักสุขภาพเลยสำหรับเมนูนี้เมี่ยงสะออนเนี่ยเมี่ยงสะออนมีอย่างไรเมี่ยงสะออน นะ ก็จะมีปลาทู ปลาทูกุ้งปลาหมึกอันนี้สามชั้น แล้วก็เครื่องเคียงก็จะมีอ่าเส้นหมี่เนาะเขาเรียก เส้นหมี่แล้วมีขนมจีนด้วย
ใช่จ้า
ฮะ
มีมี
อืมเป็นหมี่แล้วก็ผักสำหรับท่านที่รักสุขภาพแล้วกันนะครับผม น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเราจะมีสองรสชาติด้วยกันนะครับผม รสชาติแรกก็น้ำจิ้ม อ่า
น้ำจิ้มหวาน
เป็นน้ำจิ้มหวานเป็นน้ำจิ้มปลากินกับเมี่ยงปลานะครับผมแล้วก็น้ำจิ้มที่สองก็เป็นน้ำจิ้มอ่าซีฟู้ด
สามรส
ซีฟู้ดแล้วกันนะครับ นี่เอาวิธีกินแล้วก็จะ เอาตัวนี้มานะครับ เมี่ยงนี่ใส่คำโตๆเลย อืม ใส่อย่างนี้ สำหรับท่านที่รักสุขภาพนะครับ กุ้งกุ้งก็เอานี่ออกหน่อย เออ
ไม่ค่ะเอากุ้งออกค่ะ ก็กินหางเอากุ้งออกแล้วกินหาง
ฮะ เอาเอาเอากุ้งออกแล้วกินหาง
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคทุย <laughs> ใส่นี่แล้วก็ใส่สามชั้น เต็มเต็มคำพอดีคำเลยฮะ ขออยากใส่มือแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ อืม
ปลาหมึกค่ะ
อืม
เอาให้สุดเลยครับ
เอานี่ต่อกันเนี่ย ใส่น้ำจิ้มราด น้ำจิ้มขอชิมน้ำจิ้มตัวนี้ก่อน อืมน้ำจิ้มปลานี่ผ่าน อืม แนะนำน้ำจิ้มนี้อันนี้เด็ดอันนี้เด็ด อันนี้ก็เด็ดเหมือนกัน แต่อันนี้เด็ดกว่า เลือกได้เลยโอ้คำใหญ่เลยว่ะนี่ เอาเด้อเอา
เออ
เพื่อทุกท่านครับร้านจะเปิดแล้ว เร็วๆนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับลานสะออนครับ <laughs> คำใหญ่เลยดู
เงือก
อ่ะหนึ่งเอาไว้ไกลมา หนึ่งสอง คำหนึ่งครับพี่น้องเลย อืม สำหรับท่านที่รักสุขภาพนะครับแนะนำเลยเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ มีผักมีอะไรเยอะแยะ ไม่จะเป็นแตงผักกาดหัวหอมอะไรต่างๆมีเลยสำหรับเมี่ยงสะออนเนาะ
เมี่ยงสะออนค่ะ
เมี่ยงสะออนนะครับผม สามชั้นทอดน้ำปลาครับ สามชั้นทอดน้ำปลาเป็นเมนูเขาเรียกว่าเมนูกับแกล้มก็ได้ เมนูทานเล่นก็ได้เมนูกับแกล้มก็ได้นะครับผม นี่สามชั้นทอดน้ำปลา หรือจะสั่งกินกับข้าวก็ได้ พร้อมน้ำจิ้ม อืม แนะนำทานกับข้าวสวยเลย ทานข้าวสวยได้เลย สามชั้นทอดน้ำปลาครับ สั่งได้เมนูแนะนำต่อไปอันนี้เลย ยังเนี่ย
สามชั้นทอดจิ้มแจ่ว
สามชั้นทอดจิ้มแจ่วอืม มีทอดน้ำปลามีทอดจิ้มแจ่ว ทอดกระทะไหม
ทอดน้ำมัน
อ๋อทอดน้ำมันโอเคโอเคอืม สามชั้นทอดจิ้มแจ่ว ผมจะขอจิ้มแจ่วก่อนแล้วกันครับ ขอจิ้มแจ่วก่อนนะ อืม แจ่วส้มแจ่วเปรี้ยว จิ้มกับแจ่ว
เอาไหม
สองตัวนี้เป็นกับแกล้มได้เลยนะครับ กับแกล้มสามชั้นน้ำปลาทอดน้ำปลาสามชั้นทอดจิ้มแจ่วเนาะอืม ต่อไป ยังไง
มีคนละ
ปัดทางนี้บ้าง อันนี้คือเรียกว่าหมี่สะออนครับหมี่สะออนผัดหมี่สะออน แนะนำกินกับส้มตำนะครับเนี่ย ท่านที่ชอบเส้นๆชอบอ่า บรรยากาศของของผัดซีอิ๊วบรรยากาศของอะไรต่างๆ
บรรยากาศของผัดซีอิ๊ว
มันเหมือนกันไหม
ราดหน้า เหมือนหมี่ถ้าเหมือนผัดเส้นผัดเส้นหมี่
ผัดเส้นนะเสร็จเส้นหมี่นะครับนะขออนุญาตชิมนะ อืม นี่จะแนะนำให้กินกับส้มตำ ตักขึ้นมากครับ ตักขึ้นมานี่ ตักกันลาดไปทั้งซี่ อืม อืม สูตรเท่านั้นครับ ความแซ่บความนัว ไป ต่อไปครับ มีสะออนผ่านไปแล้วก็ยังเนี่ย
แหนมพันเบคอน
แหนมพันเบคอนครับแหนมพันเบคอนนะครับแหนมพันเบคอน แหนมพันเบคอน เป็นกับแก้มก็ได้ครับกับแก้มก็ได้กินกับข้าวก็อร่อยนะครับแหนมพันเบคอน ให้เด็กๆทานได้ด้วย น่าจะน่าจะเข้ากันอยู่ แหนมพันเบคอน
มีเครื่องเคียงด้วยค่ะมีเครื่องเคียง
อืม มีเครื่องเคียงให้ด้วย มีกระเทียม มีกาแฟด้วยนะ ฮะ
กาแฟต้องสั่ง
ถั่วถั่ว
ถั่วถั่ว
อ๋อถั่วถั่ว มีถั่วด้วยอืมแหนมพันเบคอน อืม ต่อไปครับ signature อีกสองอย่าง signature ลูกแก่เลย
เอา
เออ
เอา
อ๋อ
เอา
signature
อะไร
ส่งกันไปส่งกันมาเลย
เออ signature พี่ signature
signature
อะไร
อันนี้เลยเดี๋ยวนี้วันสุดท้ายอันนี้คือ ตำกะหรี่ครับ
ทำไมถึงชื่อตำกะหรี่
ทำไมถึงเรียกว่าตำกะหรี่ขออนุญาตก็ขออ่าขอขอขออภัยด้วยแล้วกันนะครับไม่มันอาจไม่สุภาพสักนิดหน่อย ทำไมเรียกว่าตำกะหรี่ เพราะมันรวมมั่วกันเลยครับ เพราะมั่วเลย
อะไร
มันรวมทุกอย่างเอามามั่วกันเลยครับผมเราตอนแรกเราจะคิดว่าเออตำอะไรดีนะตำสะออนตำต่างๆมัน มันมันเลยมันเลยไม่ ไม่เหมาะ
ไม่น่ากิน
มันเลยมานึกถึงตัวเอง
อ่า
มันเลยมานึกถึงตัวเองครับว่าอะไรทุกอย่างมันมั่วซั่วไปหมดเลยก็เรียกว่าตำกะหรี่ครับ ตำกะหรี่นี่มาเลยมาดู ตำกะหรี่ครับพี่น้องเอ้ย ตำกะหรี่นี่ อืม
มีอะไรบ้างคะ
ตำกะหรี่อย่างที่ผมบอกครับมันจะมั่วไปหมดมันจะมีกุ้งมีแซลมอนมีอ่า
ปูม้า
มีปูม้า มีหอยแมงภู่นิวซีแลนด์
มีปลาหมึก
มีปลาหมึกด้วย
มีหมูยอ
แล้วก็มีหมูยอมีไข่ มีอ่าข้าวโพดแล้วก็เครื่องเคียงต่างๆด้วยกันนะครับผมตำกะหรี่ครับผม
ข้าวโพด
ตำกะหรี่ มีเส้นมะละกอด้วยสั่งทานได้ครับมากันเป็นหมู่คณะแนะนำเลยครับผม มากันเป็นแบบครอบครัวก็แนะนำได้ อืม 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 ตำกะหรี่ signature สุดท้ายครับ เปิดออกมาจะเป็นนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเปิดไปก่อน เอากับพี่เดี๋ยวเราเอาอ่ะสามสี่ signature สุดท้ายครับผมเปิดออกมาแป๊บนี่ ซอยจุครับพี่น้อง
จุสุดซอย
จุสุดซอยครับ มาละหารอาหารอีสาน แต่ก็มีซอยจุครับสมัยนี้สมัยนี้สมัยนี้คนสวยคนหล่อคนดวงอะไรคนดังต่างๆกินซอยจุกันหมดแล้ว นี่ครับผม ซอยจุกับซิมีเนื้อมีตับ แล้วก็มีอ่าคันแท่หน้าครับพี่น้องคันแท่หน้าบางมือกับซิมีเป็นสามเขาใส่สามสิบกีบเนาะ อ่า แล้วก็ มีน้ำจิ้มขม แล้วก็มีผักเครื่องเคียงครับพี่น้องเอ้ยซอยจุ ซอยจุจุขมขมแจ่วขมขม ขอหยาดขอจานละกันนะ ซอยจุเหนืองามเลยวันนี้ อืม สุดเท่านั้นพี่น้อง สุดเท่านั้น ไปทีเร็วไม่ประมาณตับ ตับสดๆเอาตากล้องเขาจะบอกตากล้อง มีกับผัก อืม เดี๋ยวนึง น้องเอิญขอบกระดงเนี่ย ซอยจุครับซอยจุจุสุดซอย แนะนำเลยกันเลยครับผมสมัยนี้กินซอยจุกันเมื่อแล้ว บ่ว่าสิอ่า เป็นคนรอคนสวย กินซอยจุกันแล้ว เอาละครับ ผ่านไปทุกเมนูแล้วสำหรับเมนูแนะนำนะครับผมกินคนเดียวไม่อร่อยครับเดี๋ยวผมจะเรียนเชิญอ่าพี่ๆน้องๆพนักงานของทางร้านเราแล้วกันนะครับมาร่วมกันชิมร่วมกันอ่า ร่วมฉลองใน ในที่จะเปิดร้านใหม่เร็วๆนี้ชื่อร้านลานสะออนนะครับผมเดี๋ยวเรียกเพื่อนๆก่อนอ่าเพื่อนๆนะอยู่ไหนล่ะอยู่ไหนกันเบิร์ด เอิดมาเอิดมาเอิดมา เอิดมาเอิดมาคุณแท่นกองคุณ มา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  มาครับมามองใส่เราเร็วจะบอก มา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  เออ นี่พนักงานเราครับนี่พี่ป้อมพี่ป้อมพี่ป้อมนี่คนตำ คนตำอันนี้น้องปิง น้องปิงนี่แล้วก็พี่อีท พี่อีทแล้วก็น้องแพรวคนนี้คุณเจี๊ยบ อันนี้จอมนี่มือย่าง อันนี้กระต่ายครับที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจ น้องเพชรน้องเพชรคุณเพชรก็ดีพ่อครัวใหญ่คนหนึ่งนะครับผม
ใหญ่มาก
นี่น้องแพรวน้องแพรวนี่ก็เป็นที่ปรึกษาปรึกษาด้านทุกอย่างเลยนี่ทุกแพรวน้องแพรวอ่ะ
เฮรันยิก
เฮรันยิกเฮรันยิก
เฮรันยิก
อ่ะ เห็นนะ
สวัสดีค่ะ
พร้อมกันเอาไว้
เดี๋ยวไปไปเข้าไป
เอาเลยไอ้
หนึ่งสองสาม
พร้อมๆกันเลย
เพราะมันมันมันเลี้ยวมันเลี้ยวดีนะ สามสี่สวัสดีครับ
เอา
เอาแบบเอาแบบเอาแบบเฮ้ที่สุดเขาจะเปิดร้านมือรุ่นแล้วเขาจะเปิดร้านมือรุ่นแล้วเอาแบบมีความสุขที่สุดสามสี่สวัสดีครับ นี่ครับผมนี่คือบุคลากรหลายๆคนครับบุคลากรส่วนหนึ่งของทางร้านลานสะออนครับไม่ว่าจะเป็นพ่อครัวแม่ครัวนี่มามาตุ้มมาโฮมกันในวันนี้ วันนี้เราจะเขาสิมากินกันครับเขาสิกินแบบไฮแซ่บไฮแซ่บเลยเพราะว่าเขาสิเปิดร้านในเร็วๆนี้แล้ว แซ่บอยุ่บ่
แซ่บค่ะ
ยังไม่ได้กินยังไม่ได้กินอยู่
ไม่ได้กินหรอ แซ่บไปก่อนจ้า
เขาต้องกิน กินแบบเขาหิวมาเลยเขาต้องกินเพราะว่า เพราะว่ามันแซ่บ เขาสีขายลูกค้าลูกค้าเดี๋ยวแซ่บเด้เออต้องแซ่บแม่นวะครับดูสิกะ
แม่นค่ะแม่น แม่น อ่าเย่
เออดูสิกะเออดูสิกะ
เย่
ลุย เอากินกินเข้ากิน
กินยังเลย ว่าเดี๋ยวจะค่ะนี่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 
ไปล่ะ
อันนี้ตำกะหรี่ค่ะ
เป็นยังเอินว่าตำกะหรี่ครับ
กะหรี่ต่ำจ้า
มันมันยังเอินกะหรี่มันเอินตำกะหรี่ดีนะเพราะว่ากะหรี่ตำมันวะ
กะหรี่บอมันจะเป็นแบบมั่วๆเอาใส่ทะเลใส่กุ้ง
อืมอืม อืมอืมอืม
ใส่หอยใส่หมูย่อเป็นรวมๆมั่วๆกันเขาก็เรียกว่า
อืม
ตำกะหรี่
ตำกะหรี่อืมอืมอืม อันนี้แม่ป้อมเป็นมือตำเหรอ
ใช่ แม่ค่ะมาข้างต่ำจ้า
อืมมือตำมือตำเนาะนี่แผนกตำร้านเรานะครับผม
เลย
อันนี้กับเมียงมันหู้เหรอเฮ้ยเมียงเมียงเพื่อนยังเมียงสะออน
เมียงสะออน
อ๋อเมียงสะออนโอ้ เมียงสะออนเอากินกิน
แซ่บไหมล่ะแซ่บ
แซ่บอยู่บ่
เฮ็ดเองก็แซ่บเองเด้
แซ่บแล้วเห็ดเองเนาะ
เจ๊อีกแม่นค่ะ
เจ้ามา
นี่เด้อ อันนี้เขาเรียกว่าอย่างนะ
ใส่
ยำยำภูเขาไฟ
ยำภูเขาไฟ
ยำภูเขาไฟเป็นเด้อค่ะทำยังไงเด้อ
โอ้ โห เป็นยังที่เอ่ยว่ายำภูเขาไฟ
มันจะเป็นจัง ข้างๆเป็นน้ำบ่น้ำยำน้ำเกาเหลา
สรุปเป็นน้ำหรือเป็นภูเขา บอกเพื่อนคุยนะ พวกนี้มักไฟเลย
ยำปลา
กินก็ ต้องบอกสักอย่างนะครับพนักงานที่นี่เราผ่านการตรวจ เอ ที เค ทุกคนแล้วนะครับผมเราถึงมาถอดแมสถอดอะไรคุยกันได้นะครับผมเอา
เมื่อกี้ เสียงมันเพิ่นเขาเจ้าเอิ่นกัน
เออมามา
ไอ้ ร้านนี้เขาเอาเขาเขาเจ้าใส่เสียงนี่เอิ่นกัน
มามาพี่อีมามา
อันนี้แบบแซ่บ
นี่
โอ๊ยต้องทำยังไง นี่นี่แซ่บเดี๋ยวขออนุญาต
อันนี้เพชรเพชรเป็นคนจังหวัดใดเนี่ย
ใส่น้ำปลา
คนยโสเนาะคนยโสอยู่อำเภออะไร
ระวังครับ
ขอวังโอ้อำเภอยโส อำเภอยโสจังหวัดขอวัง
อำเภอ
อำเภอ
อ้าวหลานขออ๋อจังหวัดยโสอำเภอขอวังไอ้ป้อมคนจังหวัดใด
กาฬสินธุ์จ้าอำเภอสามชัยจ้า
อ๋อนี่ทำมาจากกาฬสินธุ์เนาะ
กุ้งมันสด
เออมันสุด
แพ้วแพ้วมาจากแถวแพ้ว
มันหวาน
ยาโส
ยโสธรนี่ยโสธรสองแล้วทั้งนี้นะดิ
จ้ายาโสธรจ้า ยะโสค่ะ
ยโสธรโอ้
ถ้าเธอจะทอด
ทั้งนี้ทั้งนี้มาจากไหนทั้งนี้คุณจอมมือยางกำแพงเพชรอันนี้ก็
ก ำแพงเพชรครับกำแพงเพชร กำแพงเพชร
กำแพงเพชรเนาะอันนี้เป็นยังกันเนี่ย
เป็นพี่
เป็นพี่น้อง
มู่กันเป็นพี่น้องกันเออ
บอกเขาจะเอา featuring กันซื่อ
เราเราจะไม่ให้พนักงานคบกันในร้านครับ มันจะมันจะยากต่อการบังคับต่อการดูแลครับเราจะไม่ให้พนักงานคบกันในร้านพนักงานทุกคนที่ผ่านการเข้าร้านมาผมจะเป็นคนตรวจทุกคนครับ ตรวจ ตรวจประวัติเออตรวจประวัติตรวจประวัติตรวจทุกคนครับ
นึกว่าตรวจภายใน
แล้วก็ตรวจ ครับผมเอามากินกินครับน้อง
นี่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 
เออหมูแซ่บมันแต่หวานเลย
อันนี้เขาเอามายังก่อน
ฮะ
อันนี้ยังนะ
เออ
อะไรซอยจุ
ซอยจูนว่านี่นี่ตับนี่แดงแดงๆเนี่ย
ทุบทุบซอยเนี่ยอืม
มันก็จ้าเนี่ย
โอ้
น้ำจิ้มแซ่บๆนี่
เราอืม
มันก็ตุ้ยเรื่องจริงเราต้องใส่มือแต่ว่าเขาเขาเขาให้เกียรติ
อืม บอกโอ้ ไปบ้างนะ
นี่เด้อนี่เด้อเด้ออืม
สดๆเลยวะ ยังไง
อะไร
อืม
โอ้แก่ผมตัวน่ะ โอ้นี่ตาสดๆพี่น้องแต่เมื่อ
คือสิหิวนี่เนาะ
แต่ยังยังกินมันตายังดีอยู่เลย
เดี๋ยวตำ
ยังดีแต่ตาดีอยู่
นั่นเอง มันสดมันสด
อืม เบิดเท่านั้นครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
บริน้องเจ้าของแล้วแซ่บไปเลยนะ
อืมแซ่บไปเลยจ้ะ
อันว่าจะเปิดแอร์บอก
กินจนน้ำตายบอก
อันนี้ มี
นี่เหงื่อแตกมัน
พัดยังครับมีอย่างนะมีสะออน
เอาเนี่ย มา
มีสะออน
กินกับส้มตำ
อืมเนื้อผมตามครับ เออเย็บเย็บทำเออ อืม มีสะออนแม่นบ่เอิญมีสะออนบ่
ทำใหญ่ไปไหม
กินน้ำผมตามแซ่บเด้อ
แม่นจ้าแซ่บแซ่บแซ่บอืม
นี่สายสดน้ำไม่ผ่านได้หนิผมเลย
อืม
อืม
ตอนนี้ก็กำลังรี renovate ร้านกันไปเรื่อยๆครับผม renovate ร้านกันไปเรื่อยๆมีแผนว่าจะเปิดเร็วๆนี้นะครับฝากไว้ด้วยกับร้านลาสออนนะครับผมเส้นลำลูกกาคลองสองผ่านไปผ่านมาแถวนี้อยู่ตลาดนานาเพชรครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับร้านลานสออนนะครับผมพี่ๆน้องๆมารวมกันในวันนี้อ่ะกินต่อครับผม
ครับผม จั่ว
เบิร์ดทอนอ่ะ
เอาไปต่อเด้อ
ก็สิหิว
ยังยังยังปิด
อุ้ยบ่
อันนี้ แซลมอน อันนี้ อันนี้กิน
อืม
แซลมอนตอนเป็นแรกกินไปนั่น
อืมเผ็ด
แบบ
อืม
เฮ็ดอีหลี
ด้วยด้วยด้วย
นี่อันนี้มากมากอันนี้
เออ
มาก น้ำจิ้มมันมีน้ำจิ้มเอเอ
น้ำหวานน้ำจิ้มหวาน
น้ำจิ้มนี่ยังหวาน
น้ำหวานน้ำปลาหวาน
เปิดแอร์ป่ะเนี่ย
เปิด
เดี๋ยว เอาลูกชายของเพิ่งมาแตก
แต่นี่แซ่บเนี่ยนี่หอยแมงภู่นิวซีแลนด์
เออเอากินกินเบิ้งวิธีกินหอยนะซอยซอยเบิ้งนะซอยไหม
เนี่ย
กินในหอยกินในหอย
อืม
อืม
เอาเรื่อง
อืมอืม
ก็ต้องจาง ก็ต้องจาง
หอยมีน้ำน้ำมันเนี่ย
นี่เนี่ยมองมันแซ่บเลยมันนัวมันเข้มๆเลย
อ๋อเรียกอะไรหอยน้ำ
ตัวไหนหอม
โอ้
ก็กินต้องหอมดมก่อนเนาะ
อืม
อืม อืม
มาหอยแล้วหอย ใส่เบอร์กันนะไหน
โอ้
ไม่หลวเล็ด
มึงก็กินเป็นบ้าหอยกินเป็นบ้าเนี่ยกินเป็นบ้าลูก
จอดถึง
อืม
จอดถึง
อืมดมก่อนแม่ อืม เป็นไง ดม
ได้อยู่
ทั้งวัน
ได้อยู่ได้อยู่หอย กินยังไงกินยังสีหรือเปล่า
เป็นบังไฟเลยเหรอ
บอกโอ้สูตรดูไว้เลยเหรอ
สูตรคือบังไฟเลย
ยังไงวะ
สมัครเลย หันไปแล้ว อย่าน่ากลัว
สูตรดูไว้เหรอ
สูตรคือบังไฟเลยอย่าสูตรผ้าห่าง
เอามือมือเอา มือน้ำมือน้ำเดือดน้ำขึ้น การกินหอยแบบบั้งไฟครับ
เอ้าบังไฟบ้านแคนดงแคนใหญ่ห้าสี่สามสองไปพี่น้อง หาเลยสูบข้าค่ะ
อืม อืมเอาครับ
ซอยจุกกระแสบได้จ้ะ
อ่ะพี่น้องผมมีอย่างไรครับ มาตุ่มมะม่วงกันเหมือนนี้กัน เมนู ร้านเฮ้าเมนูร้านเราก็ ยังมีอีกหลายเมนูครับ ไม่ว่าจะเป็นก้อยต้มเนาะ
ใช่ครับ
มีอะไรอีกบ้างโปรเล็บ
คือรวมรวมทั้ง ไทยอีสานไว้ที่นี่ในที่เดียว
ในที่เดียวเลยใช่ไหมอื
ใช่ครับ
ม
คือแบบ ถ้าอาหารอีสานก็คิดถึงบ้านเลยมาตุ้มมาโฮมกันที่นี่
อืมมาตุ้มมงคลกันที่เนี่ยครับผมไทยอีสาน
ใช่ครับ
ที่สำคัญมีดนตรีให้ฟังด้วย
ใช่ครับ
มานั่งกินนั่งดื่มมีห้องจัดเลี้ยงมีห้องอะไรต่างๆให้ให้รับรองท่านได้เต็มที่นะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับร้านลานสะออนนะครับผมจะเปิดเร็วๆนี้ อ่ะวันนี้พวกเราสมาชิกลานสะออนวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ